ชนะอยู่แล้ว เอาไปสามสองพอใสๆอันนี้ใสแล้วนะใสแล้วนะเอาสามสองเลยแต่ไม่ต้องถามนะใครยิงเพราะนี้หมดไปลังแล้วตอบไม่ถูกแล้ว โอเคครับ bg สู้ๆ
วันนี้เรามาทันรับนักเตะพอดีนะนึกว่าจะไม่ทันแต่แล้วทุกคนเพราะว่าวันนี้ขับรถมาเองเลยมาจะมาก่อนรถสโมสรนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนตอนนี้รถนักเตะมาที่สโมสรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับทุกคน
อ๋อตัวนี้นี่หว่ามันก็เฝ้า มันไม่ลง
เอาลงฝั่งโน้นนะ
ลงได้สอง
ใช่ใช่ลงได้สองฝั่ง
อันนี้ไง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไงแดงดาใช่
อะไรกิษดานะ นี่ไง <laughs> มาให้มาไหมไปมาไหม แฟนแฟนเขาแฟนเขา
พี่ว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่ดี
ใสๆเขาเนี้ยชนะอยู่แล้ว เอาไปสามสองพอใสๆอันนี้ใสแล้วนะใสแล้วนะเอาสามสองเลยแต่ไม่ต้องถามนะใครยิงเพราะนี้หมดไปลังแล้วตอบไม่ถูกแล้ว โอเคครับ bg สู้ๆ
วันนี้อ่ะโอ้โหผมว่าอืมถ้าวิจารณ์นะคงไม่ใส่กันเต็มหรอก
อืม
bg ก็น่าจะเก็บไว้เจอวันพุธ
อืม
นครปฐมก็ไม่มีผล ไม่มีผลอะไรแล้ว นครปฐมก็มีผลอะไรแล้ว
เออ
กับอันดับจบเลย happy
happy
เสมอแล้ว
คิดว่าเสมอนะเสมอแบบ มีสกอร์เป็น สองสอง ครับผมนะฮะเพราะว่าวันนี้เราเอาตัวสำรองลงเพื่อที่จะไปจัดการท่าเรือในวันพุธที่จะถึงเนี่ยครับวันนี้เลยค่าสกอร์ว่า สองสอง พอไม่ก็อาจจะเฉือนชนะ สองหนึ่ง ครับผม
bg ชนะได้ครับ ฮะตามนิ้วด้วย
สามศูนย์ สามศูนย์
เย้
ผมสวัสดีครับ
พี่เชียร์ทีมไหนเนี่ยครับผม
อ๋ออยู่นครครับพี่
อ๋อ
นครศรีธรรมราชครับบ้านบ้านบ้านเกิดเมืองนอนเลยพี่ต้องมาไทยลีกครับพี่รออยู่ที่กรุงเทพวันนี้มาเป็นแฟน bg ก่อน คนเรามันต้องมีทีมหลักและทีมรอง นักเตะยังมีสำรองเลยครับเราก็ต้องมีทีมรองด้วย
ใช่
ครับผม
พี่พี่กะว่าวันนี้ bg จะชนะประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมว่าน่าจะสักสองหนึ่งอะครับอาจจะไม่ขาดน่าจะประมาณจบที่สองหนึ่งเพราะวันนี้ตัวหลักจากที่สืบๆมาก็น่าจะพักตัวหลักไว้หลายตัวเพื่อจะไปเอาบอลถ้วยนะบอลลีกมันจบไปแล้วแชมป์มันมันขาดขึ้นไปแล้ว แล้วก็น่าจะไปลุ้นตัวบอลถ้วยมากกว่านะครับแล้วก็น่าจะเอาตัวหลักพักตัวหลักไว้นะครับอาจจะปล่อยให้ตัวสำรองเนี่ยลงเล่นดูแล้วก็พิสูจน์พิสูจน์ฝีเท้า นะฮะเผื่ออาจจะดันขึ้นตัวจริงได้อะไรแบบนี้ครับ ในมุมในมุมของผมนะ ครับผม
พี่ครับแล้วก็ตอนนี้ทีมนครของพี่เป็นไงบ้างครับผม
ตอนนี้ก็คือเหลืออีกแมตช์หนึ่งก็คือเหลือโค้งสุดท้ายครับพี่ถ้าเกิดว่าเสมอแค่หนึ่งหนึ่งเนี้ยก็คืออาจจะไปต่อได้แต่ถ้าเสมอศูนย์ศูนย์ก็คือจบ แต่ถ้าเกิดว่าเสมอสองสองขึ้นไปนี่ก็คือนั่นก็คือ การันตีการเป็น ทีมในสิบห้าทีมของไทยลีกเลยครับการันตี
ขึ้นมานะครับพี่
ครับผมครับผมครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเจอกันอยู่เลยเจอกันอีกแล้วเราเพิ่งเจอกันอยู่กับพี่นะ
ติดธงนะติดธงนะ
นี่สวยสวยสวยพี่
งามสวยงามสวัสดีครับแม่ยอดยาหยีแม่ยอดยาหยี
แม่ยอดยาหยี
ขออีกหนึ่งบทเพลงนะเดี๋ยวรอฟังอยู่
เดี๋ยวชนะก่อนเดี๋ยวพี่โต้งดีกว่าป่ะ
สองหนึ่งครับ
สองหนึ่ง
bg ชนะสองหนึ่งทายสกอร์ไว้
ณเดชน์อะ
สองหนึ่งเหมือนกัน
สองหนึ่งเหมือนกัน
สาม
อ๋อสาม
สามนี่ว่ะสามหนึ่ง
สามหนึ่งเราชนะแน่นอน
แน่นอนครับ
ดูน้ำก่อน
นี่เก็บไว้ยิงบอลด้วยนะ
ยิงมันถ้วยยิงท่าเรือเอาเจอกันท่าเรือ จัดเต็ม ห้าสิบรถบัส
ห้าสิบรถบัส
จัดเต็ม
โอ้โหพระเจ้า
A few moments later.
ด้านหลังของสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดนะครับทุกคนอันนี้จะเป็นฝั่งทีมเยือนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นตรงนู้นนะครับทุกคน ประตู gate หกนะครับทุกคนเพื่อจะเข้าไปชมเกมด้านในนะครับทุกคนเนี่ยนะครับทุกคนตอนนี้เหลืออีกสิบนาทีนะครับฟุตบอลก็จะเริ่ม kick off แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปชมบรรยากาศก่อนนะครับที่จะเข้าไปชมด้านในฝั่งทีมเยือนนะครับทุกคนด้านหน้าสนามนครปฐมยูไนเต็ดนะครับก่อนที่บอลจะ kick off ตอนนี้เวลาใกล้จะหกโมงนะครับทุกคนบรรยากาศแฟนบอลของนครปฐมยูไนเต็ดกับบีจีปทุมยูไนเต็ดก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเยอะพอสมควรแล้วนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่าย ticket นะครับของสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดนะครับทุกคน ตรงข้างๆก็จะเป็น shop ของสโมสรนะครับทุกคนเนี่ยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดู shop ของสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังของสนามนครปฐมยูไนเต็ดนะครับทุกคนทีมเยือนจะอยู่ เอ็น สอง นะครับที่เรามาเมื่อกี้นะครับทุกคนลานจอดรถก็จะอยู่ด้านหลังเลยนะครับทุกคนซึ่งว่าสะดวกในการจอดแล้วก็ขึ้นสแตนเลยนะครับถือว่าสนามไม่เล็กไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับทุกคนสะดวกแต่การเดิน ใกล้ๆนะครับทุกคนถือว่าวันนี้แฟนนครปฐมยูไนเต็ดมาเยอะกันพอสมควรเลยนะครับทุกคนฝั่ง อัฒจันทร์ที่มีหลังคานะครับทุกคนบริษัทสเกลเซ็นเตอร์เอนจิเนียริ่งเป็นผู้ที่มีเชี่ยวชาญทางด้านงานสเกลติดตั้งและจำหน่ายขายสั่งทำซ่อมเครื่องชั่งทุกรุ่นทุกยี่ห้อมีอะไหล่ใกล้ไกลพร้อมบริการมีประสบการณ์มากกว่าสิบปีกันเลยทีเดียวเพื่อนๆที่มีความสนใจลองเข้ามาชมเว็บไซต์ของบริษัทสเกลเซ็นเตอร์เอนจิเนียริ่งกันได้เลยนะครับติดตั้งบริการเรียกใช้ง่ายครับด้วยช่างผู้เชี่ยวชาญมากกว่าสิบปีเป็นประกันเป็นไงบ้างอาจารย์บรรยากาศวันนี้ดูมันครึ้มๆดูให้ได้ฝนมา ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นเลย
ก็เปียกด้วยกันครับเปียกด้วยกัน
ยอมเปียกยอมเปียก
ไหนๆต้องสนุกครับกลับมาแล้ว
ใช่ใช่ถูกต้องนะครับ
เอาสามแต้มกลับบ้านครับ
สามแต้มกลับบ้านวันนี้เราต้องสามแต้มแน่นอนนี่นะครับทุกคนเป็นบรรยากาศโดยรอบของสนามนครปฐมยูไนเต็ดนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เวลาห้าโมงแล้วนะครับทุกคนบอลจะคิกออฟตอนเวลาหกโมงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันต่อเลยนะครับอันนี้ด้านหน้าทางเข้าประตูสามนะครับของสนามนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ มีของขายมาบริการเยอะเลยนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนเป็นบรรยากาศของอุลตร้าและบิดนะครับบูมก่อนที่จะเข้าสนามนะครับทุกคนถือว่ายิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียวแบบ ปลุกใจนะครับแบบเสียงก็หึ่มสุดยอดมากเลยนะครับทุกคนสร้างบรรยากาศที่ดีกันเลยนะครับทุกคน
A few moments later.
เนี่ยนะครับตอนนี้ผมมีตั๋วเข้าไปฝั่งทีมเยือนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปฝั่งทีมเยือนนะครับทุกคน อันนี้ปั๊มออกได้ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ ครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน บรรยากาศด้านในก่อนบอลจะเริ่มนะครับตอนนี้นักเตะออกมาวอร์มกันแล้วนะครับทุกคนตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับทุกคนแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งเจ้าบ้านอันนี้มันจะเป็นฝั่งทีมเยือนนะครับทุกคนซึ่งมีอยู่ด้านหลังประตูนะครับทุกคน ก็บรรยากาศตอนนี้ถือว่าลมแรงกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอเคดีไม่ร้อนนะครับ
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนเข้ามาในสนาม นครปฐมยูไนเต็ด
เย้ แก้วใหญ่มาไม่เทใส่แก้วใหญ่ มันปิดประตูไปแล้วไง
แล้วก็มาไม่บอกเลยว่ามา จะได้มาด้วยโอ้โหให้ผมไปแล้วสามสี่วัด
สายบอกว่าสามศูนย์นะครับทุกคน นี่นะครับเป็น แฟนบอลอุลต้าและปิดนะครับทุกคนเดช ว่าไงเนี่ยก่อรั้วเลยไหนเราเนี่ย
ก่อรั้วตลอด
ก่อรั้วก่อรั้ว
นั่งเชียร์
นั่งรถไฟมาครับ
อ่า
อ่ามาไงเนี่ยมาไง
ขับรถมาขับรถมา
ขับรถมานึกว่ารถไฟอีกแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ขอสามแต้มกลับบ้านเฮ้ยเมื่อวานเรายังเจอกันอยู่สนามกีฬาแห่งชาติอยู่เลยแป๊บเดียวต้องมากระดกน้ำไปคุยกันที่นี่แล้ว
นี่ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องนะครับ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศด้านในของ ฝั่งทีมเยือนบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับทุกคนบรรยากาศแบบว่าสนามนครปฐมยูไนเต็ดแบบใกล้ชิดเลยเลยนะครับเหมือนคล้ายๆกับสนามบีจีสเตเดี้ยมเลยนะครับทุกคน ด้านหลังเหมือนอาจารย์ฝั่งโซนเอ็นเอสเลย ใกล้ๆเลยนะครับอันนี้ โอ้ยมากันเยอะมาก ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดลงมานิดหน่อยนะครับทุกคน น่าจะไม่ น่าจะไม่ตกนะครับเดี๋ยวลองดูสักบ้างนะครับทุกคนนี่ วันนี้กะว่าเท่าไหร่
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง บีจีนะ เน่เน่นี่ธนาทิพย์
ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนตกแล้ว ไม่รู้จะรอดฝนหรือเปล่าไม่รู้จะรอดฝนหรือเปล่า
บรรยากาศตอนนี้ถือว่าแฟนบอลบีจีปทุมยูไนเต็ดมาน่าจะเต็มความจุกันเลยนะครับทุกคนสองนัดนะครับ ก็จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับทุกคนวันนี้แฟนบอลบีจีปทุมยูไนเต็ดมาให้กำลังใจกันเยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคน โอ้โหทุกคนนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าน่าจะเต็มความจุทั้งทั้งหมดรอบอัฒจันทร์หมดเลยนะครับทุกคน มากันเยอะกันเลยทีเดียวนะครับทั้งแฟนนครปฐม แฟนบีจีปทุมยูไนเต็ดวันนี้วันนี้ชนะได้
สามศูนย์ครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นของนครปฐมนะครับผม
โอ้ ได้ลูกเดียวโอเคเลยนะ
ใช่
ทั้งโลกเลย เดี๋ยวมา
นี่นะครับเป็นบรรยากาศโดยรอบของสนาม นครปฐมยูไนเต็ดนะครับทุกคน
A few moments later.
บีจีนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ คุ้มใหม่เลยเนี่ย เท่าไหร่สามศูนย์นะ หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้วครับทุกคนเป็นฝ่ายบีจีปทุมยูไนเต็ดนำนครปฐมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทุกคนเดี๋ยวเข้ามากันใหม่นะครับทุกคนพี่ติ๊ก นี่ไง
ที่สี่ที่สี่แน่แน่
แน่
ที่สี่สามนี่ที่สามสี่ไหนวะเอาเลยสี่เอ้าเราต้องชนะวันนี้ถ้าเรือแพ้ถ้าเรือแพ้
ใช่พี่
เราเดียวจริงเราเดียวจริง
A few moments later.
นี่นะครับทุกคนตอนนี้เรามาชมบรรยากาศครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เป็นฝ่าย บีจี ปทุมยูไนเต็ดนำนครปฐมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทุกคน โอ้บรรยากาศตอนนี้นะครับฝนตกมาเรื่อยๆครับทุกคน แต่ไม่เป็นอุปสรรคกับแฟนบอลบีจีปทุมยูไนเต็ด ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะครับทุกคน แต่ว่ายังไม่หนักมากก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับทุกคน น่าทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้บีจีปทุมยูไนเต็ดนำนครปฐมไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะครับทุกคน จบเกมนะครับเป็นฝ่าย บีจี ปทุมยูไนเต็ดนำนครปฐมยูไนเต็ดสามประตูต่อหนึ่งนะครับทุกคน บอลลม คอนม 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 คิโคคิโค คิโคอันนี้
คิโคคิโค